สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทักทายเพื่อนๆอีกแล้ว อยู่มุมเก่าอีกแล้วพี่น้องค่ะ มาหดน้ำต้นไม้ ต้นมะกรูด ต้นชะอม คือเก่าละค่ะ อันนี้เป็นคา บรรยากาศแดดร้อนมากๆ ตอนนี้2 โมงเช้าเช้า2 โมงก็เช้า3 โมงก็เช้าอยู่เทิงดาดฟ้าค่ะ แดดมากมาก เมื่อพี่น้องเบิ่งฟ้า ฟ้าแดดแจ๋มากเลย เอาน้ำต้นไม้ค่ะพี่น้องค่ะ มาทักทายแล้วก็สิมาบอก แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะยายวันได้เลขเด็ดมาสามหาง แต่ว่าคลิปนี้สิบ่ได้บอกค่ะพี่น้องค่ะสิบอกคลิปหน้าเด้อค่ะ เลขสามหางเลขได้มาเข้าถูกมาแล้วสามงวดซ้อน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าถึงเฮานี่มันสิ เป็นงวดที่สี่บ่เป็นงวดที่ห้าพอค่ะพี่น้องค่ะ ได้มา เพื่อนเพิ่นถือเพิ่นก็เฮาก็มาบอกค่ะพี่น้องค่ะเลขสามหางเขาถูกสามตัวตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเดี๋ยวสิบอกเด้อคลิปนี้ อุ๊บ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 น้ำล้นค่ะพี่น้องค่ะน้ำล้น คลิปหน้าสิบอกคลิปนี้เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปฝากไปเบิ่งซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่ได้มาสิบอกแท้แน่นอนค่ะ เพื่อมี บุญวาสนานำกันสิได้ ร่วมกันทำบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าถูกเลขอะ ร่วมกันทำบุญค่ะพี่น้องค่ะสิได้มีโชคมีลาภสิได้มีโชคงวดต่อไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมาบอกบุญคลิปหน้าเด้อค่ะคลิปนี้ขอเอาแนวทางธรรมดาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหน้าบอกแท้แน่นอนค่ะ คลิปนี้ยังบ่ได้พอบอกเนาะค่ะเนาะ รดน้ำต้นไม้จ้ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปเบิ่ง แนวทางกันเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแดดๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยด้วยค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อุ้ยแดดค่ะพี่น้องค่ะแดดแดดแดด ไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ บอกแท้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจ้าแรกแหกหมานค่ะพี่น้องค่ะ เอาแอดแพนแพนพารวยมาให้เบิ่งค่ะ จุดสามตัวบน งวดก่อนที่ลงไปนำไปคลิป เป็นใบสองตัวล่างเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้เอาสามตัวบนมาให้ค่ะพี่น้องค่ะเลขสองหาง465กับ467แล้วก็65 95แล้วก็67จ้ะพี่น้อง สำหรับแอดแพนแพนกะ ผลงาน เพิ่นกับแม่นค่ะพี่น้องค่ะ มีเขาบางรุดบางเป็นธรรมดาค่ะพี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ต่อไปเป็นของแอด นั่นกับพี่น้องสางพี่น้องจ๋า18ชุดโตเต็ง เมื่อที่แล้วก็เข่า2ตัวค่ะ เข่าคู่โต๊ดของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้เอาไว้พิจารณาอีกเบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะที่เพิ่นให้มา แคปเอาไว้ด้วยค่ะพี่น้องเด้อเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยนะคะเป็นกำลังใจให้วันพาส่องเลขกับพี่น้องค่ะ ดันดนขึ้นมาตากแดดมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันกับพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อจ้า เดี๋ยวกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวสิบอกเลขเด็ดๆเลขแม่นๆค่ะพี่น้องค่ะ สิได้มี เงินสวนกับโควิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1จ้า